เราคนไทยไม่อยากจะเชื่อด้วยสายตา เห็นในคลิปตำตาเลยว่าสั่งลูกน้องจัดการสจโต้งเสร็จ ยังหันหน้ามามองกล้องยิ้มใส่กล้องอีกเราคนไทย ไม่คิดเลยว่าท่านจะกล้าทำแบบนี้ได้ วงการนี้มีแต่ผลประโยชน์จริงๆ ความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนไว้ทีหลังแต่เอาเงินไว้ก่อน ตำรวจหลายคนก็เป็นเด็กรับใช้บ้านนี้ ไม่ใช่เหรือมั่นใจได้อย่างไรว่าจะไม่ทำสำนวนช่วยกัน ตอนสจโต้งโดนยิงลูกน้องที่รออยู่หน้าบ้านที่จะเข้าไปช่วย ที่ยิงปะทะกับคนในบ้านก็ตำรวจนะแต่มานอกเครื่องแบบไม่ใช่หรือ เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายหรอกเดี๋ยวมีคนถูกเก็บเพิ่มคนปราจีน รู้ๆกันอยู่ตำรวจก็มีหนาว แย่งกันทำประโยชน์ให้ประชาชนถึงขนาดจัดการกันเลยเนอะ การเมืองไทยระบบโสโครกมากความดีไม่มีค่ามีแต่พวกพ้อง อำนาจบารมีสุดท้ายเอาไปไม่ได้เลยคลิปตอนยิ้มหลักฐานมักแน่นอนที่สุด โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความสงสัยเกี่ยวกับปมขัดแย้งทางการเมืองในพื้นที่ โดยตำรวจตั้งสมมติฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับคำสั่งจากนายโกธรนายกของปราจีน ก่อนเกิดเหตุมีคลิปเสียงหลุดออกมาที่อาจเชื่อมโยงกับปมสังหาร ในคลิปดังกล่าวสจโต้งและผู้เกี่ยวข้องหลายคนกำลังพูดถึงประเด็นสำคัญในพื้นที่ เช่นการโครงการ โดยมีการพูดจาเสียดสีว่าคนปราจีนไม่ต้องกลัวน้ำท่วมอีกแล้ว เพราะแผ่นดินจะสูงขึ้น ซึ่งถูกตีความว่าเป็นการเหน็บแนมนายโกธรโดยตรง นายโกธรนายกเทศมนตรีปราจีนบุรี เป็นชื่อที่โด่งดังในแวดวงการเมืองมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีชื่อเสียงในด้านการช่วยเหลืองานพิธีต่างๆ จนได้รับความรักใคร่จากประชาชนในพื้นที่อย่างไรก็ตามอิทธิพลทางการเมืองของเขา และความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับผู้มีอำนาจในวงการตำรวจและหัวคะแนนได้กลายมาเป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามว่า ในยุคเลือกตั้งครั้งก่อนหัวคะแนนเสียวชีวิตราวใบไม้ร่วงแต่โกธรไม่เคยถูกกล่าวหาหรือพัวพันในคดีความใดๆจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้อันตรายตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับประเทศ โดยมีประชาชนจำนวนไม่น้อยวิพากษ์วิจารณ์ว่านักการเมืองส่วนใหญ่ ไม่ได้มุ่งมั่นรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงแต่กลับพัวพันกับการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ผลประโยชน์ระดับท้องถิ่นยังคุยกันหลัก ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านแล้ว ระดับประเทศจะขนาดไหน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของปราจีนบุรีแต่มันสะท้อนระบบการเมืองไทยทั้งหมด ในมุมหนึ่งสจโต้งก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนัก ผู้คนใน นอกพื้นที่ต่างรู้ว่าเขาเป็นบุคคลที่กล้าท้าทาย ผู้มีอำนาจ และแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา แต่บางครั้งความกล้าหาญนี้กลับนำไปสู่ความขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการพูดถึงลูกบุญธรรม และปัญหาภายในครอบครัวของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ทำกันเพราะอยากทำงานดูแลประชาชนแต่เบื้องหลังคือเงินมหาศาล ผู้คนในพื้นที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหาความไม่โปร่งใสในวงการเมือง และการเลือกตั้งยังคงเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถพัฒนาได้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายให้สัมภาษณ์ว่าการตายของสจโต้ง อาจไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคลิปเสียงหรือประเด็นการพัฒนาที่ดิน แต่ยังไม่ตัดประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองออกไป เราอยู่ในขั้นตอนรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม และจะดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียด ประชาชนจำนวนไม่น้อยกลับไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม โดยวิจารณ์ว่าตำรวจไทยมักให้สัมภาษณ์แบบนี้ทุกครั้งเมื่อมีคดีใหญ่ แต่สุดท้ายก็ไม่มีความคืบหน้า คดีนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความรุนแรงในวงการเมือง แต่ยังแสดงถึงปัญหาที่ฝังรากลึกในระบบการเมืองไทย ตั้งแต่การเลือกตั้งที่พึ่งพาหัวคะแนนและเงินทุน ไปจนถึงการใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผล ประโยชน์ส่วนตัว หากยังคงเลือกนักการเมืองที่มุ่งเน้นผลประโยชน์ส่วนตัวบ้านเมือง เราจะไม่มีวันเจริญ แม้ว่าความขัดแย้งและเหตุการณ์น่าสลดนี้จะทำให้หลายคนหมดหวังในระบบการเมือง แต่ก็มีบางส่วนที่ยังคงเชื่อมั่นว่าความเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ หากประชาชนทุกคนตระหนักถึงพลังของตนเองในการเลือกตั้ง และร่วมกันผลักดันให้เกิดความโปร่งใสในทุกระดับของการบริหารประเทศ ความโหดร้ายของอำนาจเงินตราและผลประโยชน์ที่กุมหัวใจการเมืองไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคลิปเสียงที่หลุดออกมาจากโทรศัพท์ของสจโต้ง เผยถึงความขัดแย้งระหว่างเขากับนายโกธรนายกปราจีนบุรี ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ตามข้อสันนิษฐานของสังคม คลิปเสียงที่หลุดออกมานี้เผยบทสนทนาสุดดุเดือด โดยมีการพูดถึงงบ ยี่สิบ ล้านที่กลายเป็นประเด็นสำคัญ แต่ถ้าโกจะเอาผมให้ได้คำพูดของสจโต้งในคลิปสะท้อนว่าเงินจำนวนนี้ อาจเป็นเงินส่วนตัวของเขาที่พร้อมจะยื่นให้กับนายโกธรเพื่อยุติความขัดแย้ง แต่นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขา สังคมตั้งคำถามว่าทำไมนักการเมืองที่เคยภักดีต่อกันอย่างสจโต้งและนายโกธรถึงกลายเป็นศัตรู สันนิษฐานว่าสจโต้งอาจเก็บงำความลับสำคัญบางอย่างไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง การซื้อเสียงและความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายอิทธิพลมืด ไม่มีอิทธิพลเข้าการเมืองไม่ได้เป็นคำพูดที่สะท้อนวงจรปิดในแวดวงนี้ หากไม่มีอำนาจหรือเงินตรา ก็ยากที่จะอยู่รอดในระบบที่ถูกครอบงำด้วยผลประโยชน์และการทุจริต ในวงสนทนาที่ถูกเผยออกมาสจโต้งกล่าวว่าใครที่โกส่งมาต้องตรึงเครียด และความรุนแรงที่คุกรุ่นในความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นว่าสจโต้งตระหนักถึงชะตากรรมของตนเองแต่ก็ยังยืนหยัดเปิดโปงความจริง นายโกธรถูกมองว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโครงสร้างการเมืองที่เน้นผลประโยชน์ โดยใช้ความสัมพันธ์และอิทธิพลในท้องถิ่นเป็นเครื่องมือขณะเดียวกันสจโต้งเอง ก็ไม่ได้พ้นข้อครหาเรื่องความพัวพันกับเครือข่ายอิทธิพลในอดีต เพียงแต่ในช่วงท้ายชีวิตเขากลายเป็นตัวละครที่ไม่มีวันกลับมาเปิดโปงระบบนี้อีกแล้ว ประเด็นที่คลิปเสียงหลุดออกมายังชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างของการเมืองท้องถิ่น เช่นที่กลายเป็นพื้นที่ให้กลุ่มนักการเมืองใช้เป็นเครื่องมือแสวงหาผลประโยชน์ ควรยกเลิกเพราะทับซ้อนกับหน่วยงานอื่นเสียง เรียกร้องจากประชาชน ที่เบื่อหน่ายกับความล้มเหลวของระบบนี้ดังก้องไปทั่ว หลายคนเห็นว่าองค์กรเช่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประชาชน แต่เพื่อให้นักการเมืองแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว เหตุการณ์นี้ยังเป็นการตั้งคำถามถึงบทบาทของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่ามีส่วนในการแก้ปัญหาการซื้อเสียงหรือไม่ จ่ายเงินซื้อเสียงทุกระดับประทับใจหัวคะแนน คือคำพูดที่แสดงถึงความสิ้นหวังในระบบการเลือกตั้งของไทย ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ สาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตครั้งนี้อาจสรุปได้เพียงคำเดียวอำนาจเงินตราและศักดิ์ศรีทั้งสองฝ่าย ต่างอยู่ในวงจรอุบาทที่หอมหวานจนทำให้เกิดการต่อสู้ถึงขั้นเสียชีวิต แม้จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้สังคมยังคงหมุนวนอยู่ในวัฏจักรเดิมของการเมืองที่ไม่โปร่งใส นักการเมืองที่มีอิทธิพลและเงินตรายังคงครองอำนาจ และประชาชนที่เป็นผู้เลือกตั้งกลับไม่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้อย่างแท้จริง ในความเศร้าสลดของเหตุการณ์นี้คลิปเสียงที่หลุดออกมากลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่เปิดโปงความจริง แม้สจโต้งจะจากไปแล้วแต่ความกล้าหาญของเขาได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้สังคมได้ฉุกคิด คนจริงคนซื่อสัตย์ใครได้รู้จัก ก็ถือเป็นบุญคำพูดของประชาชนที่เคยสนับสนุน สจโต้งสะท้อนความเป็นตัวตนของเขาแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเสียงเรียกร้องให้สังคมตั้งคำถาม ต่อระบบการเมืองที่ทำให้คนดีและคนชั่วต้องต่อสู้กันจนถึงชีวิต เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนที่ช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ยังคงเป็นคำถามที่รอคำตอบจากประชาชนและระบบการเมืองไทยทั้งหมด